อืม
แม่นบ่
เศร้านำเด้จาก สองผัวเมียฮักกันอยู่ดีๆ บ่มีที่อยู่แล้วเพิ่นฮ้ายกันบาดนี้ไผจักแนวเฮ็ด
อืมสากนี่คือว่าซึ้งขนาด
จนสิให้ทีมงานพ่อลูกแพทย์
ก็อดทนหากันนั่นแหล้ว คือชาวใบก็คันเราขาดเฮิงเราก็มีสติแหละ
เฮ็ด
แต่เราอัน อัด
ขาดจากมือเลยชาวใบ ขาดบ่มือนี่
ขาดแต่เฮิงแล้วขออภัยเนาะ
ขาดหลายมือเลยเนาะ
แม่น
โอเคความจำยังไม่ใช่กลับมา
ตอนเรามา
ให้เธอเจ้าก็ คัน
อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับที่เข้ามาชมคลิปของบ่าวบอสขอบคุณมาก ๆ ครับ
แม่นบ่
เศร้านำเด้จาก สองผัวเมียฮักกันอยู่ดีๆ บ่มีที่อยู่แล้วเพิ่นฮ้ายกันบาดนี้ไผจักแนวเฮ็ด
อืมสากนี่คือว่าซึ้งขนาด
จนสิให้ทีมงานพ่อลูกแพทย์
ก็อดทนหากันนั่นแหล้ว คือชาวใบก็คันเราขาดเฮิงเราก็มีสติแหละ
เฮ็ด
แต่เราอัน อัด
ขาดจากมือเลยชาวใบ ขาดบ่มือนี่
ขาดแต่เฮิงแล้วขออภัยเนาะ
ขาดหลายมือเลยเนาะ
แม่น
โอเคความจำยังไม่ใช่กลับมา
ตอนเรามา
ให้เธอเจ้าก็ คันสมมุติว่าหาทางออกบ่ได้ไปลงฮ้ายที่ลาวแล้วมันก็
เมื่อวานนี้ก็เอาผ้าปาดคอยในนะแทงคอยในนี้แล้ว
บ่จักแนวเฮ็ด
บ่มีหรอก
ก็ดึกทีมใส่ข้อคำคอยปูอยู่ปู
บ่เชื่อดอกว่าเธอสิฮ้ายปานนั้นเราก็บ่แม่นสิ
เนาะ
ผมบ่ได้เคยเห็นเราให้เทื่อ
อ่ะ เพียงแต่ตอนนี้เราหาทางออกบ่ได้แล้วหงุดหงิด เจ้าผัดพังความลาวแหน่เจ้าก็ได้ อันนี้เราเว้าหยังก็บ่ฟังเข้าบ้านไปโดยที่บ่ฟังความลาวจักดี้
หาสร้างแต่ความเดือดร้อนให้เขา
หาสร้างแต่ความเดือดร้อนให้บ่เทิดบ่ เข้าไปแล้วเอาหันเอานี่เขาแล้วนำไปใช้เลยเจ้าเนาะผู้เป็นผัวฮะ
ไปบ้านไทเมืองเขาก็บอกให้ผูกไว้พู้น
ก็อุกใจนำบ่เทิดอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเมียเข้าไปหันค่าหันขายปันจากได้หยังจับมาโลดว่ะ ผู้เป็นผัวปัดหาเงินได้ก็บ่ได้ใช้คือเราเว้าแนะนำไปใช้หนี้ให้เมีย ทางหันค่าเพิ่นจนบอกให้ผูกไว้บ่
ไปบ้านเขาไม่ให้เข้าบ้านเลยนะเดี๋ยวนี้ฮะ
ย่านไปเฮ็ดไปก่อความเดือดร้อนนั่นบ่
อืม
อ่าโตพี่น้องเว้ย
อืม
ทางประเทศก็คิดอุกคิดอัง
ฉันเราไปจูดเปล่าเปล่าให้เขาเขียนได้ฉันเนาะ
อุกอังอุกเอามโนใน
กับเพื่อนกับไพ่ก็คือ
มัน
คิดทางไหนก็บ่มีทางออกบ่มีทางแก้ไข
ยังบ่ถึงขนาดนั้นดอก บ่ไหม้ดอกป่าอ้อยยามนะ
บ่าวบอสก็หาทางแก้ไขหาทางออกซอยบ่าวเทิดแน่
ข้อยก็พยายามปรึกษา เอฟ ซี อยู่เด้อ
คอยคิดบ่ออกชอบบ่เข้าแล้วนี่ฮะ
ให้คิด ใช้ใจเพิ่นใจโตนะถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่จักได้เฮ็ดเลยได้
คันว่าสิมัดสิผูกไว้บัด สิบาปเรานะ
ไปไสก็บ่มีบ่อนอยู่นี่พอลูกแพทย์เด้
คันว่าบ่ผูกบ่มัดบัดเราไปบัด ก่อความเดือดร้อนให้คนอื่นบัด ผู้ลำบากผู้ หับคอบัดคือบ่าวเทิด
ปลูกแล้วก็อย่าปลูกก็ได้
จักสิว่าจังไดพี่น้องเอ้ย
อืม ไอ้เธออยากผูกพี่น้องเนาะไอ้เธอต้องตัดสินใจแล้วไอ้เธอเด้ข้าเจ้าถือว่า ผัวเอากันเนาะ
อืม
ต้องตัดสินใจได้เธอเจ้า
ถ้าเราบ่เว้าตรงๆถ้าเราบ่สูบยาม้า นี่อาอาการก็ปกติมาเนาะ
อันนี้เวลาเราไปได้แล้วเราไปซื้อซูป คนซุมือนี่มันของมันราคาถูกเขามุนมัดแน่ไปเวียนเขาได้เขาก็เอาให้แล้วเขาบ่มีเงินเขาเอาให้ ให้หนี
อืม
จากเพื่อนเขา แล้วเลย ทางที่ดีให้เจ้าตัดสินใจรถเจ้าน่ะ เจ้าหน่อยเจ้าแล้วที่อุก เมื่อเมื่อส่งกับเมื่อบ่ได้เลยเด้
แม่นแม่นแม่น
เมื่อส่งแล้วเราก็มาอีกข่อยว่านะ คันเจ้าบ่ปัวแล้วเอาแล้วนะเนาะ
ปัวแหล้วมันบ่มีเงินมีคำปัวนี่แหละเนาะเฮ็ดได้ บ่อนที่อยู่ยังบ่มีเลย
หลักๆแล้วบ่อนสิอยู่นะ
อีหยังอันนี้นะสิเจ้าเฮ็ดอีหยังอันนี้นะ
อืม
บอกของไฟนี่นะ
ของเงินได้
อย่าเฮ็ดนะของไผก็ได้
ของปูเงินเจ้าได้นั่นน่ะ
อยู่ซื่อๆนะดู
ของปูเงินเจ้าได้เราให้ได้เรามาเอาเมียไหนเราแม่
อ่าเอาแล้ว
นี่ส่งเติร์ก็ต้องไปร่วมกันกับของคอย
เสื้อผ้าก็ลายอยู่เนาะคือแท้เนาะ
ลายเสื้อผ้ากันเลย
อันนี้ของคอยนี่ ของอ้ายคอยเอามา อ้ายคำพี่เอาให้ โอ้จะเทิงผ้าผลตอนนี้เขาไม่ได้เอาข้าวใส่ตะเวนซื่อๆ
บุพเพสันนิวาส คู่กันแล้วพัด
บุพเพสันนิวาส
เขายกเมื่อพี่น้องเอ้ย
เมื่อแล้วเจ้า
ไม่เทวดาเอ้ย
เมื่ออยู่น้ำไผ
คอยที่มาอยู่น้ำแม่คอยเองน้ำอ้ายเอ้ยน้องคอยเอง
น้ำแม่บ่ คือว่าคือว่าหนีมาซะทำอิฐหนีมาหยังซะ
อันนี้นะกระตายไข่มดแดงคอยอันนี้นะ
แต่เช้านั่นเจ้าแล้วแง่ไข่มดแดง คนว่าอยู่
อันนี้ของคอยนี่คอยเอาคืน
ความ
แต่
นี่
ดุเนาะ
เขานั้นดูมันเนาะ
แล้วคอยมาให้ไพ่
ตาม
เป็น
อีก
ไทบ้าน
คนคนดี พอตกมา
แล้วคอยใส่ลูกพวกไปส่งให้ลุงเงินนี่
ตอนนี้แบบ
ก็ยังรู้จักเบิด
เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยพี่น้องเอ้ย
ใส่กระพายไผมีกระพายนะ
ไอ้เทิด มีแต่ว่าคันอันบ่มีบ่อนไปก็อยู่นี่แล้วเนาะลุงเงินมาก็บอกแล้วว่าสิอันนั้นเอาบัดนี้
จำเป็นแล้ว
เนาะ
มันบ่จักทางออกแล้วเด้
มัดเอา
คันว่าเจ้าเด็ดขาดเนาะ
อืมชามเราสติดีขึ้นเราขาดถึงแล้วก็ดีละเราบ่ได้กินเหล้าเหล้านี่ก็หมอเหล้านี่ก็สำคัญในเรื่องสตินี่ข่อยเห็นลุงข่อย
อืม
ฉันบอกเพิ่นนะ
เห็นลุงข่อยละกินเหล้ายามใดโอ้ที่ตัวหามาให้จะแม่ข่อยแต่ละเทื่อนะ
อืม
เหล้านี่ก็สำคัญเด้อหมอนี่เนาะ
เมาละให้เลยอารวาสบ่
ใส่ชิ้นได้เออใบเอ้ยมันจะงามนะมัน
นุ่งไว้สิ้นแน่นะ
มันสิเอาของดีออกมาโชว์นะ
นุ่งสิ้นนาน
มันเป็นนั่นสิอันนี้คนก็ใส่ทรงคือกันนี่
เจ้าของ
ใส่ศีล
โอ้ยเนาะ
เราใส่ส่งอยู่โอเค
ทรงอยู่เคยใส่นะ
อ่ะ
นะ
อ่า
นะสิมีพี่ซัง
ใส่อยู่มันหักโป้เกิน
ใช่ไหมใช่ไหม
โว้ยพระเจ้าพระสิมาคุมมันยังคอยใส่ทรงกับผิดมีแต่คอยมาใส่ทรงกับสันนะบ่
อย่าแล้วอย่าแล้วเราบ่ได้โป้ดอกมันส่งกับสั่นบ่ได้สั่นแห้งขนาดนั้น
ยังอยู่กับว่าเธอจึงใช้หนูใช้ส่ง
บริษัท
เฮ้ย
ของฉัน
บริษัทแห้งขนาดนั้น
บันนี้หันปิดหมดด่าน
ให้เราพังเสียงก็พอ
อยู่หน้า
ปิดด่านปิดด่านหยังไงน่ะปิดด่านเข้าออกบ่
ว่างใส่เจ้า อ่าเอ้ยใบ
เอาคอยเชลงโอนาเอ้ย
อยู่ใช้เจ้าน่ะ
คันว่าบ่จักทางออกทางเข้าก็ขอวอนลุงเงินแล้วเราก็ใจดีอยู่เนาะอยู่สะกอนแนวใดก็ได้
ใช้
แม่น
มันบ่มีวันอยู่เขาเนาะ
คันว่ากล้าอันเอาเอื้อยใบบ่ให้ไปอาละวาดบ้านเมืองได้หั้นนะเพิ่นก็บ่ได้ขัดข้องหยังใดเราเว้าก็ได้
อ่ะมานะ บ่ได้กำลังมาห้องยังไม่ได้ได้จุดคลิปครับ
คะแนน
อืม
บ่อาละวาดเด้มันจำเป็น
แต่ว่าพวกเจ้าถ่ายคลิปก็ถ่ายไปละล่ะ
คันว่าเจ้าเมื่อขึ้นเฮือนแม่แล้วเลาขึ้นถิ่มเครื่องของลงบ่
บ่ได้มีพี่ช้างให้คอย
เออ
ถ่ายละล่ะพอดีพอดีเกะกะเกะกะชีวิตคอยสิไปแต่ที่เจ้าไม่ได้สิจับคอยอย่างเดียว
ผู้ใดสิจับคันว่าพังความไอ้เทิดบ่ไปวุ่นวายบ้านเมือง
สิพังอีหยังคอยปะเราแล้วคอยยังสิพังอีหยังเลยเรายังสิมีสิทธิ์เลยไปแต่งคอยจักล้านเลยให้พังน่ะจะกีบแล้วเราไปแต่งคอยน่ะ
เอ้าข้อยก็บ่แม่นว่าเว้าพุ่นพ่ายพี่ดอก เจ้ามานำลาวเฮ็ดหยังซั้นน่ะคันว่าลาวบ่ไปแต่ง
การนั้นแหละคอยจะสิปะเรานี่เลยอย่าให้เราจับคอยไว้เด้อเราจับคอยไว้แล้วบ่ได้ได้
จับมาแล้วคันเข้าไปวุ่นวายในบ้าน
คอยบอกเข้าไปวุ่นวายบ้านดงพุงอีกคอยสิย่างเมื่อคอยสิเมื่อนาเทิงหาลุงคอยปุ่นให้ลุงคอยมาส่งเองแล้วคอยสิพาลุงคอยไปหาบ้านนี่ฮันแมันว่าสิเจ้าสิใส่ย่างวักโอ้ยใส่โลด
ใส่เพียงซื้อมาต้อนให้
กระทะล้ม
อิ่มท้องผัดว่าใส่หยังย้านถ้าเจ้าหิวหั้นแหล้ว
ลุกมัน
อืม
คันว่าเอาบ่อยู่เจ้าก็ตัดสินใจแล้วบาดนี้
เดินลงมา
แม่น
มาเด้อดูมือเลยงัวกินข้าวเจ้าแล้ว
เจ้าของเถียงนามาแล้ว
แม่น
เราได้ยินเสียงแล้ว
มีแต่ว่าเว้าโลดก็เล่าโลดลงเงินนะมีแต่ว่าเจ้า
ขอ
จัดการเอา
แม่นขออยู่ตัวเองเนาะ
อ้าวก็เราขี่รถจักรรถไฟมันที่นี่เราเรามา รถไฟไปนี่
เอาแล้วทั้งกินทั้งสูบบาดนี่ฮะมันโพดได้เจ้านี่สบายเก่งอะลีนี่ฮะทั้งดังก็ออกทั้งปากก็เข้า
ทั้งหูดัง
อุ้ยพี่น้องปองปายมาเบิ่งน้ำกันแน่ ครั้งแรก โพด
หัวผัว
เนาะ
เจ้าบ่ต้องความเครียดใส่ตัวเองหลายดอกอืมไอ้เถิดเด้อเราเกิดมาแล้วนะเราต้องสู้
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเด้บายเอ้ยขอยกลับไปจักวิธีจักสิหาจังใดอยากซอยอยู่
แม่สู้สู้สู้ ไอ้เถิดเด้
มันเดี๋ยวนี้นะบ่ว่าไผปัญหาคันเจอปัญหาแบบนี้มันเครียดกูคนแต่ว่าต้องคอยคิดหาวิธีทางออกก่อน
ทางอาเธอก็คิดอุกคิดอ้างอยู่อย่างทางบ่เทิดก็ดี คิดแล้วเมื่อยคิดแหล้ว
เฮ็ด เฮ็ดอะไรสิเอา
บ่บอด
น้องใบอยู่ ปัญหาหลักๆนะ
แต่เจ้ายังว่ายังคิดหาวิธียังโบเห็นโบฮู้หลายคน
คอยหูมันว่าสิจางสิเอาคอยมาอยู่หลุมนี่ใจแท้คอยปุ๊บอยู่เทิงบ่อยู่ในหน่วยตะเวนพวกเขาอยู่นะ อืม
บ่ดอกค่อยๆก็อยากให้ได้อยู่นำกันและหลักๆแล้วก็อยากให้ดีอยากให้เป็นคนดี
อ่า แล้วสิเจ้าก็สิตายแล้วขึ้นไปอยู่หน่วยตะเวนแล้วสิเจ้าสิตายหมดเนาะ
มันฮ้อ
คอยเข้าใจหมด
มันฮ้อนได้ขึ้นอยู่ตะเวน
แต่นี่ยังฮ้อนแหละผู้ผู้เงินเจ้าแล้วลูกอาบน้ำไหนละฮ้อนน่ะ
ฮะ
บัวบัวอยู่หนองละฮ้อน
ตัวตุ้มต่อม
บัวไหวแล้วอ่ะแดดเอาแท้ว่า
มาคอยลงไปเอิญเอาเราแล้ว
เอาจะเอิญเอาเรามาเห็นยังไงนะ
ไม่ยากเลยตอนนั้นไป เห็นบ่
เราอาบน้ำอยู่ลุมละฮ้อน
บ่เราอาบน้ำไม่ไปเลยนะ
เราจากมาพี่เรามาคนเดียว เราหมุนดินมาโลด
เราก็สุดความคิดคือกันแหล้วไอ้เทิดก็ได้เอาเครื่องเอาของไปอยู่แล้วพัด
เนาะ
อยู่กับล่างเบิดเนาะ
แม่น
มันเลยหม่นอยู่บ่เป็นเนาะ อืมเมียก็ไปนำบ่เช้านี่ เมียบ่ย่างออกมาก่อนนะ
มาปูเงิน
อืม
มาพังนำกัน
อืม
มาเด้อปลูกเงินมาฟังน้ำกันว่ะ
เรายังใช้มองอยู่นะพี่น้องเขา
เรามาพี่แล้ว
เราใช้มอง
เนาะ บ่มีบางอยู่บางเศร้าบ่มีบอนอาศัยแล้วบัดต่อไปจะสิเฮ็ดจังได เบิดปัญญาอ้าปากกองๆทางบ่เทิดก็ดี
อยู่ๆกับสิ้นคอยหายนี่คอยหายอีกแล้ว
ชิ้นนั่นแหละผู้พาดอยู่ผู้เป็นชาวอยู่ฮาวพุ่น
บอสิ้นอันนั้นบ่แม่นสิ้นคอยเอง อันนี้สิ้นคอยเอง อันนี้สิ้นของเขาหมด เอาให้คอย เพื่ออยากเฮ็ดคอยหรือว่าอยากให้ หรือว่าดีความดีหรือบอกคอยบ่จักเลย ลิงลมมันนี่นั่นมึงอยู่ยังนี่นี่อยู่นี่นี่ ลิงลมคอยไหนมาที่เทิงบุลิงลมที่เจ้านั่นอยู่แถวนี้
ซื้อกินอยู่บ่ยาคุมนะ
บ่คอยบ่ได้อยากกินยาคุม
บ่กินยาคุมจักหน่อยก็ได้คนน้อยอีกแล้วอยากได้อีกละ
คอยอยากได้ลูกอีก อืม
เอาหยังเลี้ยงข้าวบ้านในผู้เดียวก็ยังเสียไปแล้ว
อืม แม่น
มันยากได้หาบ่อนที่อยู่ก่อน
เลี้ยงได้แล้วผู้เลี้ยงน่ะอยู่นำเอ้ยดอน
บ๊ายบายหลักๆแล้วเราต้องมีบ่อนอยู่จึงเอาลูกแผนการนะ
บ่ บ่เทิดยังบ่ได้ทันได้ใกล้แล้ววะอยู่นำกันซื่อๆแล้ววะ
เหลือ
โอ้ยผู้ใดสิบ่ใกล้กัน
คู่คืน
คู่คืน
อืม
โอ้โห
แล้ว
พ่อแพทย์
บ่าวเทิดว่าบ่บ่ได้ใกล้ว่าเงือกหัวว่านั่นนี่บัดทางเมียเรากูคืน
พ่อแพทย์ถึงหม่องแล้ว
เนาะ
ว่าดอกก็ได้ก็ได้
มาสร้างว่าแท้
มาเงินมันยัง
บ่แม่น
ยิ้มเฮ็ดหยังวะ
กับเจ้าอะคู่คืน
บ่แม่นชายห้ายบ่าวเทิดบ่ ว่ากูคืนน่ะ
ยังไม่ทันกู้อีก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 ยังเพื่อน มาแรงอีก
ทางอัน ทางบ้านเพิ่นก็บอกให้ผูกอยู่บ่เถิด
อืม
บอกเลย เจ้าก็อันตัดสินใจเองได้บ้านนี่แต่ข่อยบอกบ่ได้เด้ ข่อยว่าคันเจ้าเราเจ้ายัง
เอาบ่ได้เนาะ
อีตนเราอยู่อีตน เราสว่างแล้วเราก็ดี
เว้าง่ายๆคันยังอยากอยู่นำบ้านเมือง
อืม
แม่น
ผูกไว้เลยแหละ มีแนวผูกบ่
คันว่าเราบ่พังได้จังผูกคันว่าเราอยู่ดีๆปกติเราก็บ่ผูกคันว่าเว้าบ่หยังบ่พังเข้าไปเลาะอาละวาดบ้านเมืองเขาเออแม่นนะ
เขาจะกินน้ำอ่ะก็ทำงานเนี่ย
เราผูกได้
โอ้
คันสมมุติเข้าไปแล้วหาเอาของเครื่องคนในบ้านแล้วแม่นผูกได้
เจ้าเคยกินข้าวสูบก็ได้เนาะ เก่งอะดีว่ะ
คันว่าเราเว้าพังความ บอกบ่อย่าเข้าเด้อบ้านเราก็บ่เข้าแบบนี้เราก็บ่ผูก
ไว้น้ำ น้ำต้มบ่
เมียเรา
น้ำห้ามนี่แหละมาที่บ้าน
มีหยังก็เฮ็ดกิน
อยากจะกินก็กินโลดอยากได้กระทาดี
น้ำมันน้ำ กระทานีบ่นี่
เอาเร็ว มีกระถาดีอีกเด้
คอยรับตาในไฮโตเด้อ จะบ่เสือกับเบิ้งโลด
ไผสิหายโต เจ้าน่ะบ่
แม่น่ะดีหายไปเลย
คอยไปแล้ว
น่ากระหมกอยู่
ไอ้พวกมอกนี่บ่แมน
ผู้ใดจ้ะ
บ่แมนคอย
บ่แม่นเจ้า
โดย
มาเท่าไรฉันเหรอ
โอ้โห
อืม
คิดมาข้อยละ
เข้าใจว่า
น้ำตาก้ามเบ้าเลยข้อยผู้สงสารคน
เนาะ
กันไปกัน
สองผัวเมียอยู่นำกันฮักแพงกัน
เว้าบ่ได้เว้าบ่ออกเลยข้อยก็ได้
อ่ะ
คอยไปแล้วคอยไปได้อยู่แล้ว
มีคอมเมนต์เม้นข้อยบอกว่าบอกแม่เฒ่าเทิด ป้าผัวนี่เอาวะก็มีได้อันนั้นก็ได้อันนี้เว้าถึงคอมเมนต์เด้อ
โดย
สิให้สองคนนี่ฮักแม่ฮักกันอยู่แยกกันนี่ก็เป็นไปบ่ได้
เป็นบาปเนาะ
เป็นบาป
ตอนนี้ไอ้เทิดก็มักทางสาวใบแฮงสาวใบก็มักผัวคิดฮอดกันต่างคนต่างอันนั้นเดี๋ยวนี้
อ้าวคนขึ้นฮอดกัน
แต่ว่า
ปฏิเสธบ่ได้
ข้อที่ว่าเฮ็ดให้เป็นแบบนี้ก็คือมันบ่มีบ่อนไป
มา ยายสู
บ่มีที่อยู่
บ่มีที่อยู่
คันมีที่อยู่แล้ว เขาก็สิบ่เดือดร้อนไผดอก
แม่น
ข้อยว่า
แม่นแม่นแบบบ่เทิดก็อุกกว่านี้นะ
จากที่ชาวบ้านเจ้าของโรงทานเพิ่นก็ว่าดุมันแต่เก่าเนาะ
ลูกมัน
ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงาน แต่ว่าเรื่องยามาเว้าเป็นแฟนแค่เดี๋ยวนี้ก็
ปั่นกันสูบเลยพุ่น
ซื้อใช้บ่ได้แล้ว
เช้าแล้วเราเช้าแล้วล่ะเรื่องยามาเดี๋ยวนี้แต่ว่าสติเรายังบ่คืนมา
คืนมาแล้วเดี๋ยวนี้นะแต่จาก
บ่เช่าดอก
เฮาสังเกตนะ
เขามีเงินน่ะมีเงินไปหารถซื้อคือเก่า
นั่นแหละ
ฮ่าฮ่า
นั่นแหละจังเราเช้า
ก็บอกให้เรามีเงินแหล้วเนาะ
มั่ง
เราจึงเช่าเลย
แต่บ่มีเงินเลยสิซื้อยังเลยซื้อกินสิไปหาของกินบ่
มี มีเงินแล้วสิไปรถบ่ไปซื้อรถบ่
คอยสิไปซื้อโทรศัพท์อ้ายก่อนนะเงิน
ยามอะ หั่นนะตามเป็นทางการเว้าไปนั่นนั่นบาด
คอยอยากได้โทรศัพท์
ทางที่ดีถ้าเจ้านะซื้อยาคุมกินเด้อหลักๆแล้วนะ
คอยบ่เคยกินยาคุมแต่เกิดเป็นคน
บ่ได้แล้วบ่กิน
แต่คอยกินบ่ได้
คันว่าทื่นกันกูคืนบ่กินยาคุมมันมาได้เด็กน้อยเนาะ
แล้วบ่ แม่น
มันธรรมชาติของมนุษย์เฮาเลยอะนะ
ลูกหลาน
แม่น
เออได้ได้ได้คอยสิซีดเอายาคุม
ทางเพออกมากับพ่อแห้งเลยเนาะ
เข็มหนึ่งต่อสามเดือน
จักมัดลองเนาะ
จักหมดจักหรอก
เว้าไปเข็มละเดือนบ่แม่นบ่
บ่แม่น คันยาคุมสุกเซินนะแปลว่ากะลีนะเขากินเวลากินเวลาเซิงกันนะก็กิน
เว้าเลอะเทอะไปใหญ่
อ้าวเลย
เออยาคุมสุกเซินเขาเอิญ
ไปแล้ว
<laughs> ถึกใจพ่อแพทย์แท้นะ
และยาคุมยาคุมแม่ลูกอ่อนก็มี
บ่ดอกพอแพทย์ก็ได้
เดี๋ยวชุ่มทุกเจิญชื่อใช้
นั่งน้ำกันว่าถึงใจข่อย
ร่างขายยาบ่
อยู่ในห้องหมอแหละ แล้วคอยก็กินได้คือกันยาคุมตามลูกซอนนะยาคุม
อืม
มานอนเอ็นหน้ามานอน คอยเคยกินคือกัน
เอาเลย
อ่า
จักเบิดอันนี้เนาะ
อืม
ชุ่มทุกเชิญบ่
แล้วก็บ่ต้องห่วงว่าคอยสิได้ลูกง่ายๆบ่บ่มี
อย่าคุมฉุกเฉินมานอนแอนหน้าเราอะ
บ่แน่ได้
และคะแนนพระเจ้าอย่าเฮ็ดมันคอยได้
บ่ได้สิมันมันบ่ได้
ห้ามเฮ็ดมันได้เลย
ใครสิเห็นมันข่อยบ่แม่น
มีเงินไปเฮ็ดมัน
คันฮอดฮอดคอยอยากได้ยาคุมคันฮอดคอยอยากได้ลูกคอยต้องได้
แพทย์แม่นหมอ
ฮอดคอยตัดสินใจเองว่าคอยอยากได้แต่ช่วงนี้คอยยังบ่ทันอยากได้ลูกเลยคอยยังทรมาน
มันบ่มีบ่อนอยู่เนาะ
โดย รายการสิเจ้าก็บ่ต้องร่วมร่วมกันกับไอ้เทิดบ่ต้องไปใส่ซีดยาให้ไอ้เทิดอีก ซีดน้ำแบนใส่น้ำกันแล้วมันบ่คือ
แหละ
<laughs> เว้าไปโลด
บัดสร้างว่าไป
เลื่อน
เล่น
เลยฮะ
เลื่อนไปแล้ว
บ่บ่ได้เลื่อน
ว่าไปไกลแล้ว
อย่าเว้าแบบนั้นมันสิติดแดงเนาะ
อย่าว่ามันบ่งามแบบนั้น
อืม
เว้าไปทุกที่
นี่
อ่า
เพื่อกะดีคือกันเจ้าซีดกระทาให้นะ อืม กะดีคือกัน
เดี๋ยวสิเมียข่อยพุ่นแล้ว
<laughs> เมียเจ้าสิโอ้เมียเจ้าสิมาให้หรือบ่
เมียข่อยอยู่เฮือนข่อยสิเมียข่อยพุ่นล่ะ เมียไผเมียมันก็มีเบิดละเด้อยู่นี่เนาะ
<laughs> เออ
พอได้ของ
แล้วผู้ใดยังเป็นผู้บ่าวโสดพอนางแพทย์เด้
เอาฟังชื่อก็พอน้องแพทย์
ข่อยก็มีเมียแล้ว
เออแพทย์พอนางแพทย์อะไรใส่เมียเจ้าเด้คือบ่เห็น
อยู่เฮือนพุ่นแหล้ว
ข่อย
อยู่ใส่เฮือนเจ้า
อยู่บ้านผู้แล้วเราได้ของดี
อยู่บ้านอะไรจะอยู่บ้านไหน
ได้ของดีแล้วก็เมื่อสีเซเมียเราผู้แล้วพอแพทย์ก็ดี
โอ้คอยก็อยู่เทิงคือกัน
เราสิไปสีเซเมียผู้อื่นบ่ได้เด้พอแพทย์ผิดกฎหมายเด้
แม่น แม่น
ซึ่งชุดๆงานนี่เนาะ
อ่า
แม่อ้ายอันนี้ได้มีเมียเปล่าซื้อนะได้
เดี๋ยวค่อยให้มีลูกเป็นชาวแล้วได้
ว้ายลูกเป็นสาวคนก็ไม่เคยได้ยินเลยลูกสาวคน
คนที่ชักเอ็กกำลังเริ่มเหรอ
กำลังจอ
คนที่ คนที่สาวเอ็ดกันนี่เด้
นี่แล้วก็มีมุมตลกตะเล็กเด้
เนาะ
ลาวคนแกล้งซื่อๆเดี๋ยวนี้เพียงแต่เฮ็ดตะลีว่าบ้าละ
น้องใบ
มันบ่จักทางออกเด้ซะ
ไอ้ค่อยขอเงินผู้ละแสนเดี๋ยวนี้ค่อยสิไปซื้อโทรศัพท์
อ่าเฮ็ดตะลีเอานี่นะผู้ใดที่เบิ่งบ่ออก
กะลี
ค่อยขอเงินนำผู้
รู้จักคนเดียว
เมื่อกบ
ละแสนกีบ
เมื่อกว่าพระพัทรูป
หน้าตาท่าทางการเบิ่งตานี่คันคน บ่จักที่มันก็แนวหนึงอีก
และคอยกสิปล่อยหมดจากโซนี่ เนโซ ของเจ้านี่ถึกโซคอยหมด <laughs> คอยสิปล่อยให้สิเจ้าไปได้หมดไปหาลูกหาเมียเด้อหมดทุกคนให้พ่อลูกพ่อเมียแล้วก็เมียเจ้าก็ให้พ่อเจ้า ช่วงนี้มีแต่พวก เป็นบาเป็นวะเมียเจ้าหาเจ้าแล้วก็ผัวเจ้าหาเมียเมียหาผัว บูจากบงอยู่เลยเฮานี่
ตอนนี้อันใด
โดย
บูจักบอลอยู่เลยเจ้าน่ะต่างคนต่างหากัน
พวกเจ้าก็คือกัน
ข่อยก็หาทุกเจ้าคือกันเนาะ
เออแต่ฉันเจ้าก็ห้าคอยคือกันแม่นวะ นั่น
ซ้ำดอกเป็นบ้าน้ำกันเหรอวะ
เป็นบ้านนำกัน แล้วเขาเสียอะไรบันนี้
ไม่อาพอแผลกับบาบอสแท้เนี่ยถึงใจแท้เนี่ย ตามหาจะว่าหาหกมื้อ
มีแต่ว่าอันนั้นแล้วเธอแต่คันว่าบ่จักทางออกทางเข้าแล้วก็ขอลุงเงินแหละ
จีน่ดังปลายรูเลยแต่ว่าได้ดังบ่ปลายรูเลยเนาะ
รักษาเมียตัวเองบ่ให้เข้าบ้าน
บ่พอน้องแพทย์
คันว่าเว้าบ่พังแท้ก็จับผูกเลยแนวใดก็บ่ให้เข้านะ
ไม่ดังนะไม่ตะดังปลายรู
บ่จักพอแผลบ่จัก
เอ๊ะหวานให้พ่อแพทย์
มึนบ่แม่บ่รู้เลย
บ่รู้จักใช่ไหม
แปล
ไม่รู้ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้นะทาง
แปล
แปลเบิ่งดู
ทีมงานพวกเฮาก็อยากช่วยอยู่แต่ว่ามันยังบ่ทันฮู้ว่าเจ้าสิอยู่ไส
แต่พวกเราเทิงว่าว่า
แปลเบิ่งดูฮะแปลว่าแนวใด ฮะ
เดี๋ยวนี้
อยู่ใช่อยู่ใช่ก็อยู่บ่ได้เนาะ
นี่ผู้เป็นเราเทิง
บ่อากาศลาวบ่นิ่งซื่อได้จังอยู่บ่ได้เนาะ
มีสิใด อืม
แม่นแล้วบ่นี้
เกาดังเนี่ยปลายรูกูตะวันเปล่ากูตะดังกูดังเนี่ยเนี่ยดังบอกปลายรูนะกูตาตีเนอะ
ต้องเล่าถึงเท่านั้นจังสิเข้าใจบาดนี้
เออ
บ่เธอรู้บ่
แปลดูกินี่เว้าหยังอะนะ
นั่น
เว้าหยัง
พวกสูมาหยังบ่เว้าแบบนี้บ่หรือว่าใด
บ่แมน
ว่าได้ซะ
พวกเจ้ามายัง
อืม
มาจับมึงหัน
เอ่อ
แล้วเจ้าเป็นยังเรียวกอบตันเรียว กอบตันเรียวคุมายเรียวตีใหญ่กอบแกวะ
มึงไปปล่อยงัวเขากินเขา
เรียวเรากูตะวันตลอดตะแกงเลยกูตะวันตลอดตะแกงเลยได้
อันนั้นบ่แนวจับนะย้อนไปปล่อยงัวกินข้าว
ก็หาปล่อยงัวกินข้าว
กินข้าวกันกินอะไรมันก็เกินไหมเนาะกินอะไรมันก็โป้งไหม
อืมพี่น้องเอ้ย